สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอหล่มสัก ประจำเดือนกันยายน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะนิเทศสำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ นำโดยว่าที่พันตรีดำริ ติยวัฒน์ รองผู้อำนวยการกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ ดำเนินการนิเทศการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 กันยายน ณ กศน.ตำบลทั้ง 23 แห่งในอำเภอหล่มสัก กศน.อำเภอหล่มสักดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษากศน.อำเภอหล่มสัก ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 กันยายน ณ กศน.ตำบลทั้ง 23 แห่ง และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลลานบ่า กศน.อำเภอหล่มสักดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ชาติไทย ในวันที่ 14 กันยายน ณ กศน.ตำบลทั้ง 23 แห่ง และในวันที่ 15 กันยายน ณ อุทยานเพชรบุระ หอประวัติศาสตร์เพชรบุระ และอุทยานวิทยาศาสตร์หนองนารี นายจงรัก อุปปี รับแบบทดสอบ กระดาษคำตอบ อุปกรณ์ และเอกสารการจัดสอบเทียบระดับการศึกษา ในมิติความรู้ความคิด ในวันที่ 18 กันยายน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ กศน.อำเภอหล่มสักดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลผู้เทียบระดับการศึกษา ในมิติความรู้ความคิด ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กันยายน ณ สนามสอบห้องประชุมกศน.อำเภอหล่มสัก งานการศึกษาตามอัธยาศัย นางสาวธัญชนก โฉมอุดม บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหล่มสัก เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ แนวทางการพัฒนาห้องสมุดประชาชน สู่การเป็นสมาร์ทไลบรารี ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 กันยายน ณ ห้องประชุมลานไทร สำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหล่มสัก ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ประจำปี 2563 ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองไขว่ ในวันที่ 9 กันยายน ณ โรงเรียนบ้านหนองไขว่ กิจกรรมพัฒนาบุคลากร นายพิชิตชัย ชัยพิมพ์ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน เข้าอบรมหลักสูตรการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้วยสื่อ ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค 17 ในระหว่างวันที่ 15-16 กันยายน ณ โรงแรมเมย์ฟลาเวอร์ จังหวัดพิษณุโลก นายธีทวัฒน์ บุญจีน ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมและการสร้างช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้า กศน.พรีเมียม ที่ผ่านการฝึกอบรมภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สำนักงานกศน.รุ่นที่ 1 ในวันที่ 15 กันยายน ณ SD Avenue กรุงเทพมหานคร นางสาวรัตนาพร ค้ำคูณ ครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมการอบรมพัฒนาครูผู้สอนคนพิการ เกี่ยวกับการใช้แบบคัดกรองคนพิการทางการศึกษา รุ่นที่ 2 ในระหว่างวันที่ 16-18 กันยายน ณ โรงแรมเดอะวิง ดีไซน์โฮสเทล เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร กศน.อำเภอหล่มสัก ดำเนินการจัดโครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ตามนโยบายการดำเนินงานสำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ 2 ในวันที่ 17 กันยายน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอหล่มสัก กศน.อำเภอหล่มสัก เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้านการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสำหรับนักเรียนในสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ในวันที่ 25 กันยายน ณ ห้องประชุมพิสันกลิ่นมาศ สำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ งานภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษ นางกันธิกา เสาธง ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกันยายน ณ ห้องประชุมวงมณี โรงพยาบาลหล่มสัก และเข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกันยายน ณ หอประชุมอำเภอหล่มสัก นายวีรพล กันตา เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินผลงาน และตัดสินการคัดเลือกหมู่บ้านระดับภาค ในพื้นที่เขตตรวจกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ ในวันที่ 8 กันยายน ณ วัดศรีสองคอน ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก นายสอนนรินทร์ สินลำ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี 2563 และรับใบประกาศเกียรติคุณ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน จากนายประเสริฐ บุญเรือง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ กศน.อำเภอหล่มสัก นำนักศึกษาผู้พิการเข้าร่วมโครงการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน เพื่อการสร้างอาชีพคนพิการในจังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันที่ 9 กันยายน ณ สมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวีรพล กันตา พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอหล่มสัก เข้าร่วมโครงการเข้าวัดฟังธรรม ในช่วงวันเข้าพรรษา ประจำปี 2563 ในวันที่ 10 กันยายน ณ วัดสว่างอารมณ์ กศน.อำเภอหล่มสัก ต้อนรับคณะดูงานจากกศน.อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ 10 กันยายน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอหล่มสัก บุคลากรกศน.อำเภอหล่มสัก เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 28 กันยายน นับเป็นวันครบรอบ 103 ปีของการพระราชทานธงชาติไทย สรุปการใช้จ่ายเงินงบประมาณกศน.อำเภอหล่มสัก ประจำเดือนกันยายน คิดเป็นร้อยละ 99 กศน.อำเภอหล่มสัก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ